เอาคืนมาไม่ดูเพื่อนครับแล้วโดนโต้มา ตรงกลางไม่ เลี้ยงหลบไปหนึ่งให้เพื่อนไม่ได้แล้วครับเอาแล้วครับ มากระชากความเร็ว กดลูกนี้โอ้โหเข้าข้างตะข่าย โอ้โหน้องฟุตซอล ยิงด้วยรับด้วย เกมรับก็มาเกมลุกก็มาครับ แล้วมาหนึ่งโอ้โหโดนตัดได้แล้วครับ ภาสพัฒน์บัวคง นี่ดวลกันทั้งเกมแน่ครับสุภวริศใบสน ยังจะไปมุมแคบหนึ่งสองสวยมากแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห ฉลับกัปตันครับ มาหนึ่งนี่ครับคนทำประตู เทิร์นไปไหนไม่ได้ครับเลี้ยงเมื่อไหร่เสียเมื่อนั้นแหละครับทั้งคู่ โอ้โหจ่ายบอลลูกนี้ โต้แบบนี้จะไปเลี้ยงแต่หน้าประตูตัวเองไม่ไหวนะครับแบบนี้ เปิดลูกนี้หลุดแล้ว มาทางซ้ายติดมาแล้ว โอ้โหนี่เร็วจัด ยิงลูกนี้สวยมากครับ